นั่งนี่กันไหม
เออนั่งนี่แล้วกัน เออ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เออ
บอยเรียกบอยไหม บอย
น้องครับ
เอี่ยวถอยหลังนิดนึงโอเคอย่างนั้นไม่บังกัน
ขา
เอาอะไรดีวะ
เอาอะไรคะ
เอา ชุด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 หนึ่ง
อ่ะ ค่ะค่ะ
อืม
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ
อืม
เหมือนกัน
ขอด้วยหน่อยนะครับน้อง
ค่ะ
โอ้ย โอ้ยขอนั่งสบายๆหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยทำงานมา
ทำไมร้านนี้วันนี้ไม่มีสาวเลยวะ
เออเดี๋ยวก็มามันยังเช้าอยู่แป๊บเดียว
มีแต่เด็กเสิร์ฟเนี่ย
เด็กเสิร์ฟ
แต่ว่า
หน้าเหมือนลิงด้วย
ขอบคุณครับ
หมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่มีสาวไม่เป็นไรเรามาชงสองคน
มา
เย้
โห
ใส่น้ำจริงเหรอวะ
สมาธินะไม่หลุดจากตัวละครไม่หลุดจากสถานการณ์นะ
ทำงานเหนื่อยก็พักหน่อยเถอะเธอ
อืม
ไหนๆก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว วันนี้ก็ขอ drink นิดนึงนะจ๊ะ
อืมใช่
สวยเว้ย
ทำอะไรอยู่
อะไรวะ
นี่สวยไหนวะ
อืม
น่ารักสองคนเลยวะ
น่ารักขึ้นนะเรา
เอ็งเอาคนไหน
ไหน
เอาเอา
ว่าอะไรดีคะ
เหมือนเดิมอ่ะเอาสอง
ลูกว่ะ
เหมือนเดิมสอง
แก้วเอาแรงๆ
ให้เลือกก่อนนะ
แก้ว
นะแรงเลยเหรอคะ
อืม
จ้า ไม่คุยนะคะ
อืมคอแข็งอีกแล้วบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อื อ
ฉันก็ดื่มไม่ค่อยเก่งเธอก็รู้
ไหนวะ ซ้ายซ้าย
โอ้แต่วันนี้บรรยากาศสบายๆเนาะอืม
ซ้าย
เป็นเอาชมพู
ซื้อร้านเดียวกันป่ะจ๊ะเสื้อตัวเนี้ย
ม่วงแล้วกันม่วงม่วง
และเพียงได้พบสบตาจะถูกใจกว่าที่เคยพบมา
คะสองลูกนั้นค่ะ เร็วๆค่ะ
อยากเข้าไปคุย
อ๋ออยากได้เหรอเร็วๆค่ะ
เร็วๆเอาเอานั้นดีกว่าค่ะเร็วๆค่ะ
เข้าไปทักทาย แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกันโยกแก้วกันคงจะนับไม่ทันเห็นแล้วเปล่าจริงๆเธอให้ตาย
เดี๋ยวก็ได้ อ๋อเร็วๆค่ะ
แก้วแรกเธอก็ยังไม่เข้าที่แก้วที่สองเธอเริ่มโชว์ของดี
ลงไป ลงไป
ที่เรายืนอยู่ใกล้กัน แก้วที่สามบรรยากาศเริ่มจะมืดมัว สีหน้าตาเธอมันน่ากลัว เธอเล่นชนไม่ถอย เมามากแล้วยังมีเรียกไปฉันว่าเธอไปพักผ่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันก็ไม่ดีก็แค่พอ ถึงเย็น เพราะเธอชนไม่ถอย เมามากแล้วยังไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนแก้ว ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงๆเป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก เธอ เจอเธอตอนไม่เมาคงจะเข้าที่หน้าเธอตอนไม่เมาคงจะสวยดีอยากให้โลกนี้มีแค่เราสองคน อยากบรรยายความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในแต่ตอนนี้พูดไปเธอคงไม่เข้าใจ เธอเล่นชน เมามากแล้วยังนี้ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงตึง เป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก เมามากแล้วยังนี้ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อน ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงตึง เป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก
อ่ะยืน อะไรคือข้อดีของกลุ่มนี้
สีทำไมตาไม่
ไฟไหม้ทางนี้ค่ะไฟไหม้
ฮะ
เอาไม่โอเค
การแสดงมันไปด้วยกันกับท่าเต้นนะดิวบอกทางนู้นว่าไงมั่ง
ทีละชุดแล้ว
พี่ปองว่าไงกลุ่มนี้เขามีอะไรเจ๋ง
ชอบที่แบบเขามีท่าแบบท่ามันเข้ากับความหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม choreograph ดีการออกแบบท่าเต้นดีกลมกลืนไปกับเพลงและบรรยากาศ
เออ
เอ่อเรื่องสมาธิมีหลุดมีนิดนึงเอี่ยวที่บอกว่า มันเอาน้ำจริงมา
ตอนซ้อมไม่มีน้ำ
เออมันหลุดพัวไปเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ
ครับผมครับ
มันกำลังจะมาดีแล้วครูกำลังเริ่มเชื่อแล้วว่าเออเป็นตัวละครพอกินปุ๊บกลับมาเป็นเอี่ยวเลยแต่ว่าโอเคเราก็สามารถกลับไปอยู่ในนั้นได้มีอะไรอีกไหมที่เราอยากชื่นชม
เซ็กซี่ดีครับเซ็กซี่
เซ็กซี่ วู้ นะครับเซ็กซี่
หมายถึงมิวสิคกับเอียง
เต็มเต็มจอดีครับ เต็มจอดีครับ
เต็มจอ
แบบเต็มจอ
น้องอะไรจะบอกว่าคุณภาพครับจอ
อ่า
เออ มีนิดนึงนิดเดียวคือตอนที่ lip sync อ่ะมันยังไม่ค่อยชัด ยังดูไม่ออกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงละครหรือว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าศิลปินกำลังร้องนะครับนิดเดียวเพราะว่ามือมือมันติดติดแล้วท่ามันกำลังมันเหมือน acting อยู่ในเรื่องอ่ะมันยังไม่แยกไม่ขาดแต่ว่าดูแล้วมันอันนี้ครูรู้สึกว่าเขาเขากลมกลืนอ่ะเขาเนียนไปหมดมันเป็นเนื้อเดียวจริงๆไม่รู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งหลุดออกมาหรือว่าแปลกแยกหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อดีอยู่ใน character และอยู่ในสถานการณ์ได้ดีนะครับก็นิดเดียวนะจำไว้เผื่อต่อไปก็ได้ไม่หลุดต่อไปตบมือ กลุ่มที่สามเชิญ